กราบสวัสดีท่านผู้ชม Raider Reporter ทุกท่านวันนี้วันอังคารที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่านผู้ชมนะครับณวันนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบห้า คนท่านผู้ชมเป็นการติดเชื้ออยู่ในเรือนจำเนี่ย สองร้อยหนึ่ง คนและเป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่ เก้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง คนเขาบอกนะวันนี้เนี่ยร้อยละของการตรวจพบเชื้อเนี่ย สิบสี่จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับเมื่อวานนะท่านผู้ชมนะเท่ากันเลยจำนวนเปอร์เซ็นต์เรามีจำนวนผู้ที่เข้าข่ายติดเชื้อโดยการตรวจแบบ เอ ที เค Antigen Test Kit ท่านผู้ชม หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด คนเอามาตบรวมกันกับ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยก็หมื่นหน่อยๆผู้หายป่วยกลับบ้านเราก็มีท่านผู้ชมนะวันนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสอง คนและขณะเดียวกันเนี่ยก็รักษาตัวอยู่นะในโรงพยาบาลก็ดีโรงพยาบาลสนามก็ดี Community Isolation หรือจะเป็น Hospital หนึ่งแสนแปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ป่วยสีเขียวที่รุนแรงจริงๆเนี่ยคือตัวเลขตรงนี้ท่านผู้ชมนะครับเขาบอกเป็นผู้ป่วยอาการหนักเนี่ย สองพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ คนและขณะนี้เนี่ยใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยอาการหนักมากๆเนี่ย หกร้อยหกสิบ คนผมขอเป็นหนึ่งในกำลังใจนะครับนะส่งต่อให้กับผู้ป่วยรักษาตัวให้กลับบ้านไวๆเรื่องเสียใจก็มีท่านผู้ชมนะฮะจำนวนผู้เสียชีวิตณวันนี้เนี่ยแปดสิบสี่ คนและเสียชีวิตสะสมเนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสามสิบห้า คนไม่พูดไม่ได้เลยครับนะขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งเพราะผมรู้ว่าการสูญเสียมันเป็นอย่างไรผมสูญเสียคุณยายไปเนี่ยนะด้วยโรคติดเชื้อในกระแสโลหิตเรายังได้เห็นหน้ากันแต่คนที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า เนี่ยไม่สามารถเลยท่านผู้ชมนะโลงยังเปิดไม่ได้เลยหน้ายังไม่ได้เห็นล่ำลาก็ไม่ได้ล่ำลาผมรู้นะว่ามันอ้างว้างและโดดเดี่ยวแล้วมันก็เหมือนตายทั้งเป็นเป็นกำลังใจให้สำหรับคนอยู่ด้วยนะครับสู้ๆเหมือนเดิมท่านผู้ชมวันนี้สำคัญจะออกไปทำงานก็ดีจะออกไปซื้อของก็ดีจะไปโรงเรียนลูกหรือจะไปไหนก็แล้วแต่แม้สองชั้นล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างและที่สำคัญครับถ้าคุณต้องทำงานอยู่ที่สถานที่อากาศปิดหนึ่งชั่วโมงระบายอากาศสักหนึ่งครั้งน่าจะเป็นผลดีดูแลตัวเองนะครับขอบคุณครับ